ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ใครลืมรหัส 6 หลักในบัตรประชาชน ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดในคลิปนี้พร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ต้องแชร์ข้อมูลนี้ออกไปด้วยนะคะสำหรับคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ปัจจุบันใช้บัตรประชาชนในการรับสิทธิ์ค่ะ ทุกคนจะต้องมีรหัส 6 หลักนะคะ ในการรับสิทธิ์ในแต่ละครั้งจะต้องใช้รหัสด้วย ใครลืมนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารแล้วนะคะ สามารถทำได้ด้วยตนเองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน ใครลืมรหัสบ้าง แสดงตัวกันหน่อยนะคะ บอกกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในวันนี้มีวิธีง่ายๆนะคะในการกำหนดรหัสใหม่ได้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับธนาคารกรุงไทยค่ะ ใครที่ลืมรหัสบัตรก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ รหัสผ่าน 6 หลักนะคะ การเปลี่ยนรหัส 6 หลักสำหรับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไม่ว่าจะลืมรหัสหรืออยากจะเปลี่ยนรหัสใหม่ สามารถทำได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยแล้วนะคะ แต่จะต้องเป็นตู้สีเทาเท่านั้นนะคะ เฉพาะตู้ ATM ที่เป็นสีเทาเท่านั้นนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะทุกคน โดยการเปลี่ยนรหัสนะคะ วิธีการเปลี่ยนรหัสนะคะ ก็มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ สอดบัตรประชาชนเข้าไปนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ กรอกตัวเลข 6 หลัก 3 นะคะ เลือกเมนูลืมรหัสคู่บัตร 4 ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ เฉพาะเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นนะคะ แล้วกดยืนยันค่ะ ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของเราที่ได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะคะ 5 ค่ะ ตั้งรหัสคู่บัตรใหม่นะคะจำนวน 2 ครั้งกดให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ 6 ค่ะ กดหมายเลข OTP ที่เราได้รับในมือถือนะคะ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครที่เป็นกังวลนะคะว่าจะไม่สะดวกในการเดินทางไปที่ธนาคารก็สามารถเปลี่ยนรหัสนะคะหรือกำหนดรหัสผ่านใหม่ได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยตู้สีเทาหน้าตาแบบนี้เท่านั้นนะคะใครไปเปลี่ยนมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างบอกกันไว้หน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแลกวงเงินนะคะ หรือว่าแลกของตามต่างจังหวัดแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์เรานะคะ อันนี้ล้วนเป็นมิจฉาชีพทั้งสิ้นอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวของเราไปนะคะ อาจถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องเราจะเดือดร้อน ส่วนการแลกเงินนั้นนะคะ ก็อาจส่งผลให้เราไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบต่อไปได้ หรือในเดือนถัดไปใช้สิทธิ์ไม่ได้แล้ว เพราะว่าถูกสวมสิทธิ์ไปนะคะ ใครที่เคยใช้สิทธิ์แบบแลกของไปแล้วนะคะ หรือว่าแลกเงินไปแล้วนะคะ รีบเปลี่ยนรหัสกันด่วนก่อนที่เราจะถูกสวมสิทธิ์และก็ไม่ได้รับสิทธิ์อีกเลยถาวรนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากแชร์ข้อมูลดีๆออกไปด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากเพจของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ